พู้น รถจอดอยู่ฝั่งพู้นพี่น้อง ข้อยละย่างมา ไกลก็ไกล แต่ก็ต้องย่าง เพราะว่าเอารถเข้ามาบ่ได้ แล้วก็ไม่มีที่จอด แม่นเข้ามาได้ก็บ่มีหม่องจอดคือเก่า ก็ต้องเดินเข้าไปในอาคาร ศูนย์ราชการ แจ้งวัฒนะ หลักสี่ กรุงเทพฯ เนี่ย ศูนย์ราชการ ตกแต่งงามๆ มากรุงเทพบ่อยๆ ก็ใช้ GPS เหมือนเดิม แค่นี้เด้อค่ะ ไปทำธุระก่อน สวัสดีและขอบคุณค่ะ ที่ดูจนจบค่ะ